ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอา รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมถึงสี่องค์นะครับแล้วมีพิมพ์ขี้ตานะครับ หนึ่งองค์ครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายหนึ่งองค์พิมพ์นิยมสี่องค์นะครับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินใครสนใจนะครับทั้งรวมทั้งหมดที่ลงวันนี้มีถึงห้าองค์นะครับเอามาชมกันทีละองค์เลยครับนี่องค์ที่สี่นะครับเนื้อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับจากวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับท่านใดสนใจนะครับโทรติดต่อผมได้เลยศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับ นี่องค์ที่ห้านะครับพิมพ์ ขี้ตานะครับห้าชายนะครับขี้ตาห้าชาย ฝากวัดบางคลานนี่นี่องค์ที่หนึ่งนะครับองค์ที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขครับผมติดหมายเลขไว้มีทั้งหมดห้าองค์นะครับติดหมายเลขไว้ห้าหมายเลขนะครับ ท่านใดสนใจนะครับโทรมาได้เลยสวยๆงามๆทุกองค์ครับตำหนิถูกต้องทุกองค์นะครับตำหนิถูกต้องทุกองค์ครับ ดูตาดวงตาพระอินทร์นะครับนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังมีเนื้อเกินนะครับเห็นหรือเปล่าสายจีวรเส้นที่ สองด้านล่างนะครับเม็ดไข่ปลานะครับนี่จากการตัดช่อนะครับดูรอยตะไบนะครับเป็นทิศเป็นทางนะครับเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน นี่องค์นี้ก็งดงามแบบนึงครับในตำหนิถูกต้องทุกองค์นะครับถูกต้องทุกองค์ครับผมเน้นว่าถูกต้องทุกองค์พระชุดนี้นะครับ มีหก ห้าองค์นะครับห้าองค์ใครสนใจกราบเชิญหมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับใครมัวช้าอดนะครับ ผมกราบอ่าองค์นี้ก็สวยอีกแบบนะครับตำหนิถูกต้องทุกองค์นะครับ ถูกต้องทุกองค์ครับ เนื้อเงินนะครับพิมพ์นิยมครับจากวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ รูปหล่อโบราณใครสนใจนะครับผมไม่อยากพูดมากนะครับไม่อยากพูดมาก ดูชมกันได้ครับเพราะมีหมายเลขรหัสติดอยู่แต่ละองค์พระแต่ละองค์นะครับหมายเลขหนึ่งเลขสองเลขสามถึงเลขห้านะครับผมติดหมายเลขไว้ นี่องค์นี้องค์ก็สวยงดงามนะครับ ท่านใดสนใจฝาก แกโทรติดต่อผมได้หลังไมค์นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับเผื่อคลิปหน้าผมจะมีรายการดีๆมาลงให้ท่านผู้ชมชมกันต่อนะครับท่านใดสนใจนะครับอยากได้เป็นเจ้าของติดต่อมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะเบอร์ไลน์นะครับเบอร์ไลน์ของผมนะครับ เบอร์ไลน์ติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่พิมพ์ขี้ตานะครับด้านก้นนะครับ เบ้านะครับเบ้าครับหล่อเบ้านะครับเนื้อเงินนะครับ แต่ละองค์นี้องค์เบอร์หนึ่งนี่ก็สวยนะครับสวยมากมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองถึงเบอร์ห้านะครับผมติดเบอร์หมายเลขรหัสไว้นะครับเผื่อท่านใดชอบองค์ไหนก็ได้แคปมาให้ผมดูว่าหมายเลขที่เท่าไรผมจะรู้ทันทีนะครับท่านผู้ชม กราบเรียนเชิญนะครับกราบเรียนเชิญโทรหลังไมค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ท่านใดสนใจนะครับโทรมาหลังไมค์ได้เลยนะครับโทรมาหลังไมค์ได้เลยท่านผู้ชมท่านใดนะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะติดตามชมผมตลอดมานะครับขอขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมผมตลอดมาวันนี้ครับกราบขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ